อันแม่นสิพากันไปไสครับ
ขึ้นโพนจ้ะ
ฮะ
ขึ้นโพน
ขึ้นโพน ห่วย ข้อยบ่ขึ้นนำเด้อ
ว่าสิชวนเจ้าอยู่เด้นี่
ข้อยบ่ขึ้นนำเด้อ
อ้ายขึ้นโพนนำน้องบ่
มาหยังก็กะว่านี่
เก็บพริก
เก็บบักพริก มันคือสิมาเก็บไกลแท้
นี่น่ะบักหอยอะ มันอยู่ปากทาง
อุ้ย บักหอย บักหอย
โอ้นะ จักหน่วยดูนี่
หลายอยู่ บักหอยอันดากแหลมๆ น่ะนะ
จะเสียงแซ่บนะ ทางนี้เดี๋ยวกินแบบนี้บ่
ทางนี้ก็คือ แล้วมาสอนอยู่นี่สิ
ปลา
อย่างบักหอยอะ เป็นปลาค่อ โอ้ ปลาเข็ง
ใส่ ใส่
ไปแล้ว
เด้บักหอย อยู่ปากทาง
คันที่เอาก็บ่เป็นแต่พอสิได้อ่อมเนาะ
บ่ มันบ่พอได้กินดอก
เอ้า เจ้าก็ลงไปงุมโลดตั๋ว
ถ้าสิลงไปงุมซ่อนเอาดีๆ นั่นสิได้อยู่
ฮะ สิไปซ่อนเฮ็ดหยัง มันสิบ่เห็น
เดี๋ยวเจ้าอีถืกซ่อมเลย
โอ้โห เอาก็ลงไปสวิงมาอันส่วนเอาโลดตั๋ว ไปซ่อนมันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
งามแท้
โอ้ ข้าวกำลังงามเลยเนาะนี่เนาะ ข้าวกำลังงาม
ว่าอัน
เอาหอยเชอรี่ไปแกงอหย่างเงี้ย บ่เห็นติ เขาปิ้งขายอันที่ถนนคนเดินวะ
แมงดาติ
หอยเชอรี่ปิ้งนะ
อันแม่นนาเจ้าบ่เนี่ย
นาข่อยนี่ล่ะ
ฮะ
นาข่อย
ป๊าด เจ้ามีนาท่งใหญ่ปานนี้ติ
ท่งใหญ่แล้วเนาะนาข่อย
โอ้โห
นาข่อยท่งใหญ่
เตี้ย
หญ้ารกบ่
หญ้ารกบ่ล่ะ
แต่กระถางออกแน่เรื่อย
เตี้ย มีคนถางให้เจ้าบ่
มีอยู่ ก็มีมาเรื่อย
ฮะ
ๆ อุ้ย หยัง
หยังโดดใส่
มีดอก
นี่เงาเนี่ย
เขียดไปสิละ
แปลนดีอยู่เนาะ คันแท่นาเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวมันก็โป่ง
เตี้ย
น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนี่เนี่ย
เออ จังซี่ต้องเป่งน้ำใส่เนาะ
เนาะ ได้ช่วงนี้ขาดน้ำบ่ได้เนี่ย เห็นไปโพนน่ะ
เอานี่ติบ่โพนน่ะ
นี่ละ
ป๊าด ย่างมาตั้งไกล เมื่อยแล้วไหม โอ้ย โอ้ โพนต้นบักกอตัวนี้แหม
เราไปกวนแล้วเราเมื่อยหลาย
โอ้
ใส่
ไปขึ้นที่
ยายแฮ่งย้านมันบ่เป็นหมาก
คือแบบบักพริกอะ ที่เห็นบันไดบ่
ไอ้ยุ้ยมาบ่ได้ดอก
ท่าแหน่ ท่าแหน่ โอ้ย คือขึ้นยากแท้ ขึ้นโพนนี่แหม
ไอ้ยุ้ยมาบ่ได้ดอก
โอ้ย โอ้ย ป๊าด ดกดีแท้บักกอแหม
มานั่น ซุปเปอร์มาร์เก็ตเร็ว
ฮะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ท่าแหน่ โอ้ย โอ้ย
ป๊าด
เอาน้ำแตก
โอ้ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปทางพู้น ย่างไป
โอ้ มาเอาบักพริกเตี้ย ป๊าด พริกงามเนาะ
งามจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บไปกินกับหม่ำนำ ข่อยมักมักหม่ำนะ
เตี้ย เอ๋
เอา หม่ำแหม หม่ำเนื้อ หม่ำหยังนะ เจ้าบ่เคยกินติ
เตี้ย
เออ พ่อใหญ่นี่เนาะ
แซ่บๆ เนาะ
เฮ้ย
บ่พ้อจักเทื่อซั่นดอกหว่า
หม่ำติ
เออ
ข่อยกับพ่อดูอยู่ ช่องสามหมอนั่นดิ
ใส่ทางไหนก็อีกอะ
มา มา ไปสิพามา ย่างดีเจ้าอย่าหาห่วงเขาข่อยเด้อ
<laughs> มีแน่ล่ะ
เก็บไปกินกับหม่ำเนี่ย
ป๊าด พุ้นแหม ตั้งหลายต้นพุ้นแหม
พุ้นเลยอะ พุ้นอะ
พุ้นอะ พุ้นอะ ป๊าด
ที่พอตะกี้เขาไปเก็บรับจ้างเนาะ
เออ แต่บ่แม่นบักพริกนี่ บักพริกกันจินดานะ
เอาน้ำอีหยังเนี่ย
ฮะ
น้ำอีหยัง
ต้องผักแว่น
น้ำบาดาล
ไปพอแล้ว เอาไว้เลย
น้ำบาดาล
ยายก็สิว่านะ หน่วยดิบหน่วย
เอา สุก เก็บไปเลย มันสิหล่น
เออ ไปไป
มันสุกเรื่อยๆ อยู่ดอก
เผ็ดบ่ พริกนี่มันเผ็ดบ่
มันก็บ่แพงหรอก กิน
ให้ข่อยชิมติ
เออ เอา
บ่ บ่
<laughs>
โอ้ ดกดีแท้วะ
อ้วนดีดี